เวียร์ตซ์ค่าตัวเท่าไหร่ ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ ก็มาดิครับ พร้อมชนพร้อมสู้นะฮะ สื่อตอนนี้รายงานไปทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลไม่หวั่นเลยไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายที่จะมหาศาลในดีลนี้ พร้อมสู้พร้อมล่า ขณะที่เรื่องราวของเบนจามินเชสโกลิเวอร์พูลมีข่าวว่าสนใจแบบจริงจัง ขณะที่บาร์ซ่าวางดีอาร์ตเป็นเป้าหลักในซัมเมอร์นี้ สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 21 พฤษภาคมกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับแว่นตา Ophtus นั่นเองนะครับนี่แว่นตา Ophtus รุ่น WAKU WAKU นะครับ X กับการ์ตูนเรื่อง Spy Family ถูกลิขสิทธิ์จากทาง การ์ตูนญี่ปุ่นจากทางญี่ปุ่นด้วยนะครับแน่นอนครับว่านอกจากที่มันจะใส่แล้วเท่แบบนี้นะฮะใส่ผู้ชายได้ใส่ได้ผู้หญิงใส่ดี ความแข็งแกร่งทนทานของแว่น Ophtus แน่นอนขาแว่นมันก็ต้องมาพร้อมกับความแข็งแกร่งแบบนี้แหละครับหมุนได้รอบทิศทางโคตรๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประโยชน์การกรองแสงจาก จอคอมพิวเตอร์จอมือถือต่างๆ อันนี้ช่วย save สายตาถนอมสายตาเราได้เป็นอย่างดีและใส่แบบเท่ๆ เป็นแฟชั่นแบบนี้ได้ด้วย สนใจนะครับก็ไปที่เพจของ Ophtus ได้เลยนะครับนี่นะบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คนะ ทักไปที่เพจ Ophtus ใน Inbox พิมพ์โค้ดส่วนลด KODACT บอกว่าสนใจรุ่น WAKU WAKU หรือรุ่นไหนก็ได้ก็จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทด้วย ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ นะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้ จากเมื่อวานนี้ที่แพ้ไบรตันมาขากลับเนี่ยเจมส์เพียร์สเขาอัปเดตแบบสั้นๆว่า ทีม รถบัสเนี่ยที่เดินทางจากทางภาคใต้เนี่ยทางไบรตันเนี่ยขึ้นมาสู่ทางภาคเหนือ ของเราเนี่ยตะวันตกเฉียงเหนือที่ลิเวอร์พูลเนี่ย มีการเปลี่ยนเส้นทางจากปกติเล็กน้อย นะ เพราะว่าเหมือนกับคุยกับตำรวจแล้วมันเพื่อความปลอดภัยอาจจะมีเส้นทางบางอย่างที่มันไม่ปลอดภัยหรือเปล่าก็เลยเหมือนเปลี่ยนเส้นทางการเดินนิดหน่อยทำให้อาจจะเมื่อวานนี้ กลับมาสู่ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะช้ากว่าปกติเล็กน้อยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็อัปเดตสั้นๆเท่านี้ ทีนี้เรื่องราวของเจเรมี่ฟิมปงยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่เมื่อวานนี้หลายสื่อก็รายงานตรงกันแล้วว่าภายใน 24 ชั่วโมงคือพูดตั้งแต่ประมาณเย็นๆค่ำๆก็ไม่เกินเย็นๆค่ำๆวันนี้น่าจะมีการประกาศนะครับ คิดว่านะหรืออย่างน้อยๆเซ็นสัญญาคือเขาใช้คำว่าเซ็นสัญญานะซึ่งผมยกตัวอย่างอย่างไรอันบาเบลนี่ไปเอาข้อมูลมาจากไหนไม่รู้แต่เป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกันไงไรอันบาเบลนะฮะอดีตนักเตะลิเวอร์พูลบอกว่าเจเรมี่ฟิมปงกับลิเวอร์พูลเนี่ย confirm ได้เลยว่าเสร็จสิ้นหมดแล้วการตรวจร่างกายสัญญากำลังจะเซ็นการประกาศก็ loading อยู่กำลังจะมาแล้วนะนี่คือจุดเริ่มต้นของ อาร์เนอร์ ชลอต era นะครับก็คือยุคของอาร์เนอร์ ชลอตนะกำลังเริ่มต้นแล้ว นะก็ประมาณนี้นะครับ มากันที่เรื่องราวของฟลอเรนเวียสนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ประจำวันนี้ฮะ ที่ผมอยากจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ ไปในทางเดียวกันอย่างที่บอกครับเรื่องราวเกี่ยวกับงบประมาณเงินทุน ไม่หวั่น พร้อมสู้ เลเวอร์ เลเวอร์ตั้งเท่าไหร่ลิเวอร์พูลไม่หวั่นค่าเหนื่อยเดี๋ยวก็จะพร้อมทุ่มสู้ในก้อนเหนื่อยค่าเหนื่อยที่ดีอ่ะพร้อมสู้เลยคือไม่กลัวไอ้เรื่องเงินเนี่ยไม่กลัวครับ3สื่อรายงานไปทางเดียวกันเริ่มต้นที่ฟาบิซิโอโรมาโนกันก่อนแล้วกันนะครับโรมาโนไปพูดในคลิป YouTube ตัวนี้ครับ คลิป YouTube ของทางช่อง Give Me Sport นะครับก็จะมีพิธีกรถามนู่นนี่นั่นนะในส่วนของตลาดซื้อขายโรมาโนก็ตอบโรมาโนบอกว่าตอนนี้ นะ เราต้องรอให้ฟลอเรนเวียตใช้เวลาในการตัดสินใจอนาคตตัวเองว่าจะเลือกทางไหน จะอยู่บาเยิร์นต่อ ก็ได้ถ้าขออภัยถ้าเกิดไปบาเยิร์นอ่ะสมมติถ้าเลือกไปบาเยิร์น และสมมติบาเยิร์นไปตกลงค่าตัวกับทางนู้นได้ก็จะได้อยู่เยอรมันต่อ ฝั่งบาเยิร์นน่ะโอ้โหมั่นใจมากๆว่าเวียสจะมาอยู่กับพวกเขาแต่นั่นแหละมั่นใจอะไรนั่นก็คือส่วนเรื่องของมั่นใจแต่เรื่องค่าตัวพวกคุณต้องทำงานต่อครับพวกคุณต้องไปคุยกับเลเวอร์ครับเพราะว่าเลเวอร์ตั้งค่าตัวไว้แพงและพวกคุณก็ยังมองว่าสิ่งที่เลเวอร์ตั้งเอาไว้มันแพง ส่วนลิเวอร์พูลก็ทำงานในส่วนของตัวเอง พวกเขามองเวียสเป็นเป้าหมายเบอร์10ในฝัน มีการไปคุยกับพ่อนักเตะคุยกับเอเย่นแล้วเสนอโปรเจกต์กีฬาให้ไปแล้วลิเวอร์พูลทำได้แค่รอดูว่านักเตะ ยังไง ส่งสัญญาณมาสิอยากย้ายมาอังกฤษไหมอยากย้ายมาไหมถ้ามาอยากมาอังกฤษมาลิเวอร์พูลมา พวกเราพร้อมทุ่มล่าตัวอยู่แล้ว มันมีท่อนหนึ่งคำหนึ่งที่มันชัดเจนมากโรมาโน่ใช้คำว่าเรื่องค่าตัวค่าใช้จ่ายไม่ใช่ปัญหาสำหรับลิเวอร์พูล เหลือแค่ให้นักเตะว่าตัดสินใจว่าจะบาเยิร์นหรือจะลิเวอร์พูล แต่บางสื่อก็อาจจะบอกนะว่ามันยังมี moment หรือมีมุมเล็กๆที่นักเตะอาจจะอยู่เลเวอร์ต่อก็ได้ แต่ว่าโรมาโน่ไม่ได้พูดถึงมุมนั้นโรมาโน่พูดแค่ว่าจะบาเยิร์นหรือจะลิเวอร์พูลแล้วผมจะให้เพื่อนๆฟังนิดนึงด้วย
Liverpool are ready to pay important money to Bayer Leverkusen, so the financial agreement is not seen as an eventual issue or problem between
นี่เห็นไหมเขาบอกเลยว่าลิเวอร์พูลอ่ะไอเรื่อง agreement เรื่องค่าตัวกับทางเลเวอร์คูเซ่นอ่ะอันเนี้ยมันจะไม่ใช่ big issue หรือไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ problem หรือ big issue อ่ะ
Leverkusen and Liverpool. But for
ดังนั้นเนี่ย โรมาโน่บอกเลยว่า นี่คือคนแรกที่ผมจะชี้ให้เพื่อนๆฟังไงว่าเนี่ย prepare pay important money นะเห็นไหม แล้วก็ลิเวอร์พูล ไม่ได้มีปัญหาเลยจริงๆคำพูดของโรมาโน่ก็บอกเลยว่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเนี่ยเรื่องของการแบบว่าถ้าจะต้องสู้ด้วยเรื่องเงินนะก็สู้ก็ไม่กลัวบาเยิร์นนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเจ้าแรกที่รายงานถัดจากโรมาโน่ครับมาดูคริสเตียนฟอลผมพยายามหาต้นทางต้นฉบับแต่ไม่เจอแต่ว่าหลายสื่อรายงานนำหยิบจับเรื่องนี้มารายงานแสดงว่าไม่แน่ว่าคริสเตียนฟอลเนี่ยสายข่าวเยอรมันเจ้าเนี้ยก็อาจจะไปพูดหรือไปเขียนในที่ไหนสักที่แต่ผมหาไม่เจอจริง แต่แน่นอนเขาเอามารายงานต่อๆกันนั่นมันน่าจะมีมูลความจริงและมันยาวด้วยเอาเป็นว่าผมสรุปให้ฟังแบบนี้ว่า คริสเตียนฟอลสายข่าวเยอรมันของบิลบอกว่าดีลฟลอเรนเวียตกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือลิเวอร์พูลจริงจังมากๆเลยนะในการล่าตัวถึงขั้นที่ เพื่อนๆฟังให้ดีนะฮะ ฟังนะอาจจะต้องเอามือใช้หูอีกทีนึงแค่หูอีกทีนึงจริงป่ะวะเนี่ย ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดครับ CEO ฟุตบอล บินไปคุยกับจอห์นเฮนรี่เจ้าของทีมถึงบอสตันในสัปดาห์นี้ เพื่ออธิบายให้ฟังถึงเหตุผลที่ต้องการซื้อฟลอเรนเวียต มันคุ้มค่ากับเม็ดเงินมหาศาลอย่างไรขอคำอนุมัติหน่อยอาจจะอนุมัติให้ไหมเนี่ยถึงขั้นว่าสัปดาห์นี้เดินทางไปบอสตันไปคุยกับจอห์นเฮนรี่ ซึ่งแฟนบอลก็ถามว่าเอ้ยยุคนี้มันยุคไหนแล้ว การแค่จะขออนุมัติหรือแค่เนี้ย ต้องถึงขั้นบินไปหาเลยหรือ ยุคนี้มันมีวิดีโอคอลไหม ออนไลน์กันข้ามโลกคุยกันผ่านวิดีโอคอลเห็นหน้าเห็นตากันก็ได้ นั่นแหละครับก็คงเป็นคำถามที่แฟนบอลถามเหมือนกันว่าจริงเหรอวะสิ่งที่ คริสเตียนฟอร์เขารายงานมาแบบนี้ นะครับแต่เขาก็รายงานต่อนะว่าลิเวอร์พูลติดตามฟลอเรนเวียตมานานแล้วมีเงินให้ช้อปปิ้งแน่นอนดังนั้นมันก็ไปทางเดียวกันกับที่ โรมาโน่พูดเมื่อสักครู่นี้ นะครับแต่ว่าผมขอพูดเรื่องนี้ว่าและคุยวิดีโอคอลได้ไหมผมกำลังจะหาวิธีคิดนะว่าจริงๆมันสามารถคุยวิดีโอคอลง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียงบ ไม่ต้องเสียงบบริษัทไม่ต้องเสียงบสโมสรในการนั่งเครื่องบินบินมาหามาคุยกันแค่วิดีโอคอล ก็กางข้อมูลสิคุยด้วยปากก็ได้หรือกางข้อมูลยังได้เลยว่าอ๋อเนี่ยมันคุ้มค่าอย่างนี้เฮียจอนถ้าเราทุ่มซื้อดีเวียสเนี่ยมันค่าเหนื่อยค่าตัวสูงแบบนี้แต่สิ่งที่จะได้ตามมาคือแบบนี้แบบนี้นู่นนี่นั่น ก็เห็นด้วย แต่ถ้ามาในมุมที่ว่าอะไรคือเหตุจูงใจที่ถ้าสมมุติจะเป็นจริงขึ้นมาว่าไอเดินทางไปคุยเลย การคุยกันแบบเห็นหน้าเป็นๆมันคงเป็นการนำเสนออะไรได้ที่มันอาจจะละเอียดกว่าเข้าใจได้ง่ายกว่าการคุยผ่านวิดีโอคอลประมาณนึงอ่ะ ก็อาจจะมองเข้าข้างมุมนั้นมั้งแต่ผมก็ยังโดยส่วนตัวนะผมยังไม่ค่อย เชื่อเท่าไหร่ไอ้ทฤษฎีที่ว่าบินไปคุยอ่ะมันสามารถคุยได้ง่ายกว่านั้นไม่ต้องบินก็ได้ไงทีนี้คริสเตียนฟอสก็บอกนะครับว่าบาเยิร์นพร้อมคุยกับเลเวอร์ยาวๆอันนี้มาฝั่งบาเยิร์นบ้างแล้วเพราะเขาก็เป็นสายข่าวในเยอรมันเนาะ บาเยิร์นพร้อมคุยกับเลเวอร์ยาวๆคือพร้อมเป็นหนังชีวิตอ่ะรู้ดีว่า ไม่น่าจะเอาเวียสเนี่ยไปเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกทัน น่าจะดีลไม่ทันเพราะว่าศึกชิงแชมป์สโมสรโลก14มิถุนายนบาเยิร์นก็เตะแล้ว แต่สิ่งที่ต้องคุยกันคือค่าตัวมากกว่าบาเยิร์นอยากจะยื่นแค่85ล้านปอนด์ผมขอพูดเป็นสกุลเงินปอนด์เลยนะครับแต่เลเวอร์ตั้งเอาไว้126ล้านปอนด์ ซึ่งตรงเนี้ยบาเยิร์นก็ยังแบบพยายามต่อรองอยู่เลยแล้วส่วนต่างมันยังตั้งอีก40กว่าล้านน่ะซึ่งยังหาข้อตกลงไม่ได้ นะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่า จะมีมุมตกลงกันได้ในซัมเมอร์นี้ไหมถ้าตกลงไม่ได้บาเยิร์นก็ยังเชื่อลึกๆว่ายังไงนักเตะก็จะมาหาพวกเขา ถ้าไม่ใช่ซัมเมอร์2025ก็ซัมเมอร์2026อยู่ดีคือบาเยิร์นมั่นใจแบบไม่รู้ไปกินอะไรมามั่นใจขนาดนั้นแต่ก็ไม่แปลกฮะพวกเขาก็ มักจะมั่นใจในพวกดีลซื้อขายแบบนี้อยู่แล้วนะฮะพวกซื้อขายตัวในประเทศนะครับบาเยิร์นอ่ะ ลุยส์สตีลบ้างลุยส์สตีลนักข่าวสายหงส์พูดถึง เนี่ยดีลฟลอเรนเวียตซ์อัปเดตในคลิป YouTube ช่องเขานะครับไปติดตามกันได้นะ ลุยส์สตีลบอกว่าฟลอเรนเวียตซ์เนี่ยสนใจไอเดียในการมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลผลักดันดีลนี้อย่างหนักจริงๆเงินเนี่ยมีให้ช็อปเอาเยอะเป็นคนที่3แล้วที่พูดเรื่องเงินว่าไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลย The money is there เคยพูดคำนี้ไปแล้วเมื่อคลิป2วันก่อนแล้วก็พูดย้ำคำเดิมว่าลิเวอร์พูลมีเงิน ย้ำเลยว่าดีลฟลอเรนเวียตซ์มีเงินนะจ๊ะ ฟังแล้วเราก็ต้องแคะหูรอบที่3อีกแล้ว มันจะจริงไหมเนี่ยนะฮะ ส่วนความรู้สึกส่วนตัวของลุยส์สตีลนักข่าวคนนี้เขาบอกว่าในความรู้สึกเขาเสียงรอบข้างดีลนี้มันเป็นไปในเชิงบวกกับลิเวอร์พูล คือเขาบอกว่าไม่ได้แปลว่าเอ้ยจบแล้วนะกับลิเวอร์พูลคือจบแล้วแบบได้แน่นอนไม่ได้หมายความแบบนั้นนะแต่เสียงอ่ะมันไปเชิงบวก ไม่ใช่เชิงลบถ้ามันเป็นเชิงลบก็คือไม่น่าได้ไม่มีมุมไหนได้เลยว่ะแต่มันไม่ใช่ไงมันยังมีมุมที่ลิเวอร์พูลยังมีลุ้นดีลนี้นี่คือสิ่งที่ลุยส์สตีลสื่อออกมาจากคลิปนี้นะครับผมก็สรุปให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับส่วนถ้าเอาสีสันจากฟลอเรนเวียตเองจริงๆใน IG หรือว่า Instagram Story ของเขาลงเอาไว้นะฮะ เป็นภาพ อยู่ในสระน้ำที่ใดสักที่หนึ่งน่าจะพักร้อนอยู่เพราะว่าซีซั่นจบแล้วครับ แล้วก็มีรูปอีโมจิด้านล่างเพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะเป็นรูปแบตเตอรี่กับพระอาทิตย์ จริงๆถ้าสื่อสารตรงๆมันก็คือชาร์จแบต พักผ่อนไงชาร์จแบตแล้วก็แสงอาทิตย์ก็คือ รับแสงอาทิตย์ ที่ไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็จะ จิ้นหรือจินตนาการสูงว่านี่ไงมันเป็นการบอกใบ้ว่าเลือกลิเวอร์พูลข้างหน้าคืออะไรสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำคืออะไร pool pool คืออะไรลิเวอร์พูลโอ้โหเนี่ยลิเวอร์พูล pool กันเต็มเลยครับลองดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะ pool นี่ลิเวอร์พูล พูลแบบตัวใหญ่หมดอะ POOL ลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือ Pool and Blue บางคนก็ตีความต่างกันไป Blue and Blue ยังไงวะเนี่ย แล้วก็ Red Flower มันต้องเป็น next to pool ก็คือ โอ้นี่ก็ตีความกันฝรั่งนี่ก็จินตนาการสูงเหมือนกันนะครับเขาบอกเนี่ย ดอกไม้สีแดงก็เหมือนลิเวอร์พูลอ่ะแล้วก็พูลมันก็คือชื่อย่อของลิเวอร์พูลอะไรวะนะไปกันใหญ่นะอันนี้ถือว่าเป็นสีสันที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบขำๆนะฮะ ก่อนจะไปเรื่องราวของเบนจามินเชสโก้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับติ่งไท้ฝูนะครับร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับใครที่ต้องการกินอาหารจีนอร่อยๆเมนูมากมายหากินยากที่นี่รวบรวมครบมีกว่า6สาขาในกรุงเทพและปริมณฑลสามารถสั่งไปกินที่บ้านก็ได้มี Delivery นะครับทาง LINE MAN แล้วก็ทาง Grab Food นะครับ และที่สำคัญเดือนนี้ถ้าไปกินที่ร้านสำหรับใครที่ไปกินที่ร้านก็จะมีโปรโมชั่นนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับนี่ โปรทานเป็นคู่ลดเป็นคู่แต่ทานเดี่ยวก็ลดเหมือนกัน 10% นะครับมะเขือยาวราดซอสยู่เชียงนะครับแล้วก็โรตีต้นหอมมันโถทอดแล้วก็เสฉวนทรงเครื่องนะครับก็เป็นเมนูที่ลด 10% จัดโปรสำหรับเดือนนี้ไปกินที่ร้านได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์ติ่งไทฝู @ติ่งไทฝู TINGTAIFU นะครับฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เบนจามินเซสโก้ครับมาจากรายงาน Exclusive จากเดฟโอซีคอป นะอย่างที่ผมบอกว่าเดฟโอซีคอปก็เป็นนักข่าว ออนไลน์ที่ผมให้สัก tier 2ถือว่าเป็นนักข่าวน้ำดีนะไม่มั่วบ่อย อัตราสำเร็จผมว่าอยู่ที่ประมาณ 80% เลย 20% น่าจะมีวืดบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ดีส่วนใหญ่แหล่งข่าวหรือข้อมูลที่เขารายงานจะค่อนข้างดี เขารายงานครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย สนใจ มันจะมี2เรื่องคือ1นักเตะสนใจลิเวอร์พูล2ลิเวอร์พูลสนใจนักเตะจริงจังมันจะเป็นสนใจซึ่งกันและกันนะเขาบอกแบบนี้ฮะว่า ลิเวอร์พูลสนใจเบนจามินเซสโก้กองหน้าของไลซิกเนี่ยมาอย่างจริงจัง มานานแล้วอ่ะ เคยเข้าไปคุยกับนักเตะ เมื่อซีซั่นก่อนเมื่อเขาใช้คำว่า last year ปีก่อนด้วย และยังติดตามสถานการณ์อยู่เรื่อยมาส่วนนักเตะเองก็มีความสนใจที่อยากย้ายซบลิเวอร์พูลเหมือนกัน แต่ทีมที่สนใจในพรีเมียร์ลีกก็มีไม่ต่ำกว่า3ทีมทำให้ ก็ยังต้องมารอดูคือยังไม่ถึงขั้นชัวร์แต่ที่แน่ๆลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างชอบดีลนี้นักเตะก็เปิดโอกาสกับการย้ายมาลิเวอร์พูลเช่นกัน เชสโก้นะฮะคือโปรไฟล์ที่ มีมุมที่ตอบโจทย์ทีมงานลิเวอร์พูลนี่เขาเขียนเลยนะครับว่า 1 อายุ 22 ปี จำนวนประตูปีก่อน 21 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ในทุกรายการ 4 ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช้ได้รูปร่างสูงใหญ่แต่มาพร้อมกับเทคนิคที่ดีเป็นกองหน้าที่หายากในตลาดแต่ไลซิกตั้งค่าตัวไว้สูง100 ล้านยูโรเขาบอกแบบนี้นะ100 ล้านยูโรก็คือ85 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเชื่อว่าการต่อรองราคาจะสามารถต่อรองให้ถูกกว่านั้นได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง2สโมสรรวมถึงไลซิกเองปีนี้ก็หลุดไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกปีหน้าหลุดไปจบอันดับที่7ทำให้ พอไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเงินก็หาย แถมตอนนี้ ลิเวอร์พูลเองก็ยังแต่ว่าณเบื้องต้นลิเวอร์พูลยังไม่ได้ติดต่อไลซิกนะแต่มันเป็นความสนใจนะตอนนี้อาจจะต้องรอขายนูนเยสก่อนทีนี้เนี่ยสื่อเยอรมัน เคยบอกว่านะฮะ คือแม้ว่าทางเดฟโอซีคอปจะบอกว่า100 ล้าน 100 ล้านยูโร85 ล้านปอนด์ แต่สื่อเยอรมันเคยบอกว่า ค่าฉีกของเซสโก้จริงๆมันแค่80 ล้านยูโรหรือ60ประมาณ60 ล้านปอนด์ ค่าฉีกราวๆแค่60 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ถ้าใครอยากผ่อนจ่าย ขอเป็นประมาณสัก 70 ล้านปอนด์ 70 ล้านปอนด์เนี่ยจะพร้อมยินดีให้ผ่อนจ่ายได้เลย ดังนั้นราคาจะอยู่ที่ range ประมาณนะครับ range ก็คือช่องว่างนะครับ หรือว่า gap ระหว่างเนี่ย between เนี่ยก็คือ 60 ถึง 70 ล้านปอนด์เอาเราพูดเป็นสกุลเงินปอนด์ในท้ายที่สุดดีกว่า เพื่อให้เราไม่งง 60 ถึง 70 ล้านปอนด์ มันไม่ถึง 85 ล้านปอนด์อย่างที่เดฟโอซีคอปบอกก่อนหน้านี้ไอ้เรื่องค่าตัวผมขออนุญาตเชื่อฟิลิปไฮเซ่ของทางสกายสปอร์ตเยอรมนีเพราะเป็นสื่อเยอรมนีก็น่าจะรู้เรื่องข้อมูลฝั่งไลซิกมากกว่าเดฟโอซีคอป ดังนั้นมันราคามันไม่ถึงอยู่แล้วครับ และผ่อนจ่ายได้ด้วย ผมว่าดีลนี้ถ้ามองมุมนี้ ความเป็นไปได้เราตัดไม่ได้นะครับ และพวกนักข่าวสายหงของเรา ที่เป็น tier ระดับ top ก็จะหย่อนชื่อ 2 ชื่อมาก่อน อย่างที่เราทราบกันที่ผมก็รายงานไปหลายครั้งแล้วว่าเขาหย่อนมาให้ 2 ชื่อกองหน้าที่ลิเวอร์พูลสนใจก็คืออูโกอิกิติเก้และเบนจามินเซสโก นะครับซึ่งราคาอยู่ใน range ใกล้เคียงกันแต่อูโกอิกิติเก้เนี่ยล่าสุดก็มีข่าวว่า คือเขาไม่มีค่าฉีกสัญญานะไออิกิติเก้เนี่ยแต่ทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยโก่งค่าตัวตอนนี้ไปที่ 85 ล้านปอนด์หรือ 100 ล้านยูโรแล้ว นะครับ ก็ประมาณนั้น พูดถึงเซตโก้อีกนิดนึงก็คือสรุปอ่านว่าเซตหรือเชต ผมก็ยังมีติดอ่านเซตบ้างนะ แต่ว่าเราลองมาดูเขาอ่าน คือมีนักข่าวถามว่า เฮ้ย ปกติคุณให้เรียกตัวเองว่า เบนจามิน หรือให้เรียกว่าเชตโก้ คือสะดวกให้คนเรียกแบบไหน เขาก็บอกว่า normally นะฮะ
Normally I would love to like call me.
แป๊บหนึ่ง
Normally I would love to like call me with my second name, so like Šeško. But if it
เห็นปะชอช้างนะครับเชสโกเชสโกเขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนคนน่ะเรียกชื่อนามสกุลผมมากกว่า second name อะ like a เชสโก นะ เชสโกอ่ะฟังอีกทีหนึ่ง
Šeško, but if it's a name, second name, so like Šeško, but if
เชสโกเชสโกชัดเจนว่าไม่ใช่ซอโซ่แต่เป็นชอช้างอ่ะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะอาจจะได้อ่านตามที่นักเตะบอกเพราะก่อนหน้านี้ก็งงว่าซอโซ่หรือชอช้าง สรุปว่าเป็นชอช้างนะครับเชสโก แต่ว่า
it's a name, it can be Benjamin, yeah.
ถ้าเอาชื่อ จริงๆเบนจามิน และ ตัว J เนี่ยมันไม่อ่านว่าจานะไม่ใช่เบนจามิน ถ้าฟังจากที่ปากเขาพูดเป็นเบนยามินนะ
Benjamin, yeah.
ฟังอีกทีหนึ่ง
Name, it can be Benjamin, yeah.
เบนยามิน แสดงว่าอ่านอย่างนี้เบนยามิน เชสโก นะครับ ทีนี้เรื่องราวของหลุยส์ดีอาร์สครับ มาอัปเดตกันต่อหน่อยว่าตอนนี้ทิศทางบาซ่า เฮ้ย รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพื่อนๆ มันเหมือนเริ่มจะ อัปเดตไปในทางที่บาร์เซโลนา เริ่มมีทิศทางที่จริงจังกับหลุยส์ดีอาร์สขึ้นเรื่อยๆ จากสื่อเจ้าแรกรีเลโบ มาสู่สปอร์ต สปอร์ตรายงานโดยนักข่าว 3 คนไม่ซ้ำหน้ากันทั้งควนมาตี้ tier ระดับ top ทั้ง ชัวคิมเปร่านะ คนนี้ก็จะเป็นนักข่าวของเว็บไซต์สปอร์ตเช่นกัน tier 2ก็จะไปในทางเดียวกันแล้วว่าตอนนี้บาร์เซโลนา วางหลุยส์ดีอาร์สนะครับ เป็นเป้าอันดับหนึ่งเป็นงานหลักเป็น priority ที่ต้องทำในซัมเมอร์นี้เลยคือการเสริมตัวรุกอย่างแรกก่อนเลยแล้วก็ตำแหน่งอื่นค่อยว่ากัน นะครับแล้วเขาบอกว่าจากตอนแรกที่มีแค่เดโก้หมายถึงว่าเดโก้เนี่ยผอ.กีฬาเนี่ย เขาเป็นคนเสนอชื่อแล้วเป็นคนที่ชื่นชอบหลุยส์ ดิอาซมากๆเลย เสนอชื่อนี้แต่ก็ต้องคุยกับกุนซือไงซึ่งล่าสุดเขาบอกว่าฮันซี่ฟลิกเองก็ approve แล้วก็มีการอนุมัติแล้วว่าโอเคเห็นด้วยกับเดโก้ว่าเอาดีลนี้ก็ได้ ในเมื่อนิโก้วิลเลียมมันยากหรือนู่นนี่นั่นเอาไม่เป็นไรเอาหลุยส์ ดิอาซดีกว่าหลุยส์ ดิอาซดีกว่าชัวร์อายุ28สัญญาเหลือ2ปีประสบการณ์โอเคเอาตัวนี้แหละเข้ามาเสริมแนวรุกหน่อยตอบโจทย์แนวรุกที่บาร์ซ่าต้องการอยากได้ตัวที่มีความยืดหยุ่นเทคนิคดีแบบนั้นนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่บาร์ซ่ากำลังทำอยู่ก็คือ เขาก็บอกนะว่าตัวนักเตะอยากย้ายไปบาร์ซ่าด้วยนะแต่นักเตะ เหมือนขออย่างหนึ่งว่านอกจากจะมีเงินมาซื้อผมแล้วเนี่ยขอให้เคลียร์เรื่องหลังบ้านให้ชัวร์ด้วยว่าซื้อผมไปจะลงทะเบียนได้เอาแบบไม่มีปัญหานะไม่ใช่ว่าซื้อไปปุ๊บแล้วลงทะเบียนผมเล่นไม่ได้ หลายคนงงเอาซื้อไปทำไมลงทะเบียนไม่ได้อันนี้ผมต้องอธิบายเผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้ไม่ค่อยได้ติดตามบอลสเปนเอาแบบคร่าวๆก็คือสเปนเนี่ย มันจะมีแต่ละปีเนี่ยทางลาลิก้าเขาจะดูแต่ละทีมการเงินเป็นยังไง ถ้าการเงินทีมไหนดี ก็จะอยู่ใน ratio 1 ต่อ 1อัตราส่วน1 ต่อ 1คือ หาเงินได้10บาทใช้ได้10บาท ขายนู่นนี่นั่นขายนักเตะ10บาทใช้เงินได้แล้วก็สามารถไปซื้อกลับมาได้10บาทคือเป็น1 ต่อ 1แต่ถ้าทีมไหนการเงินไม่ดีก็อาจจะเป็น1 ต่อ 2 1 ต่อ 3 1 ต่อ 4แล้วแต่ดูประเมินการเงินบาร์ซ่าก่อนอันนี้ที่เขาบอกว่ามีปัญหากันมาหลายๆปีอ่ะมันเคยอยู่ในอัตราส่วนเป็น1 ต่อ 4คือ ขาย ไป1ขออภัยขาย4แต่ใช้ได้แค่1อ่ะในอัตราส่วนอ่ะ ทำให้ที่ผ่านมาบาร์ซ่ามีปัญหามาตลอดแต่ค่อยๆเคลียร์การเงินมาเคลียร์มาจนปัจจุบันมันใกล้ที่จะเข้ามาสู่1 ต่อ 1แล้วเหลือแค่อนุมัติไอ้เรื่องบล็อก VIP เรื่องอะไรเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าบาร์ซ่ามั่นใจว่าจะเคลียร์จุดนี้ได้พอเคลียร์จุดนี้ได้จะกลับมาเป็น1 ต่อ 1ทำให้บาร์ซ่าเสริมทัพอะไรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้รับอนุมัติอยู่ดีแต่แค่ว่าบาร์ซ่ามั่นใจว่าสุดท้ายจะเคลียร์ตรงนี้กับลาลิก้าได้แล้วก็จะได้กลับมาใช้จ่ายอัตราส่วน1 ต่อ 1มีความมั่นคงในการเงินมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเป็น1 ต่อ 1ปุ๊บก็อาจจะแบบขายนักเตะคนนั้นคนนี้ออกไปหน่อยก็สามารถมาซื้อหลุยส์ ดิอาซได้ง่ายขึ้น อธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ นี่คือสถานการณ์ตอนนี้เหมือนบาร์ซ่าเริ่มเบนมาทางหลุยส์ ดิอาซแบบค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ ก็แล้วยิ่งบาร์ซ่าเขารู้ด้วยว่าลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวไว้70ล้านปอนด์พวกเขาก็ไม่อิดออดนะ70ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ก็ไม่อิดออดแต่แค่ว่าต้องไปเคลียร์เรื่องหลังบ้านก่อนเนี่ยทำให้ เราต้องจับตาดูจริงๆแล้วก็นอกจากบาร์ซ่ามีซาอุที่สนใจนักเตะ เอาเป็นว่าค่อนข้างเห็นชัดครับว่าถ้าเอาทางดีอาร์ตนะ ในยุโรปน่าจะมีบาร์ซ่าทีมเดียวเลยที่สนใจแบบจริงจัง แต่ถ้าเป็นซาอุก็คือซาอุก็สนใจนะจะเป็นซาอุกับบาร์ซ่าพูดแบบนี้ดีกว่าแต่ถ้าเป็น นูนเยสซึ่งไอ้นูนเยสเนี่ยค่อนข้างชัวร์ว่าไปแน่ อันนี้ไปแน่ๆ แต่ดีอาร์ตเนี่ยยังต้องรอดูใช่ไหมแต่นูนเยสเนี่ยไปแน่ๆครับ อันนี้ก็จะมีทั้งซาอุที่สนใจและนาโปลี คือถ้าเอาสายข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีบอกว่าซาอุคือแบบ continuing to push นะก็คือแบบเหมือนกำลังผลักดันดีลนูนเยสแบบต่อเนื่องเลยกำลังผลักดันแบบจริงจังอะเอาง่ายๆจริงจัง จริงจังนูนเยสเลยซาอุจริงจังมากๆ ก็เป็นไปรายงานไปในทางเดียวกันกับสื่อซาอุที่รายงานกันก่อนหน้านี้ แล้วก็หลายๆสื่อก็บอกว่าซาอุจะกลับมาอย่างที่โรมาโน่ก็บอกว่าเนี่ยมัน ตัวนักเตะเนื้อหอม แล้วก็นาโปลีก็สนใจแอตมาดริดก็สนใจ คือเรียกได้ว่าถ้าเอาความเนื้อหอม นูนเยสดูเนื้อหอมกว่านะ มีซาอุ มีแอตมาดริดและมีนาโปลี แล้วไม่รู้จะมีตัวละครอื่นโผล่มาเพิ่มอีกไหม รอติดตามดูครับ แต่ว่านูนเยสนี่คือ มันคือจบกับลิเวอร์พูลแล้วจริงๆ ในเบื้องหลังผมเชื่อแบบนี้นะว่า คงมีการแจ้งกันแล้วว่าซัมเมอร์นี้หาทีมใหม่ได้เลยนะ คุณไม่ได้อยู่ในแผนแล้ว แต่อย่างหลุยส์ดิอาร์ตเนี่ย ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ได้พูดแบบนั้น ผมเชื่อว่าอย่างหลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะบอกแค่ ต่อสัญญาเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องต่อสัญญากันนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ได้อยู่ในแผนนะไม่ใช่ คืออยู่ในแผนแหละ แต่ถ้ามันมีข้อเสนอเข้ามาลิเวอร์พูลจะพิจารณา ถ้าข้อเสนอดี ซึ่งถ้าเป็น 70 ล้านปอนด์อย่างที่ ไอสื่อฝั่งบาร์ซ่าบอกจริง ผมว่าไอ้อย่างเงี้ยลิเวอร์พูลพิจารณา 70 ล้านอะของดีอาร์ตนะ แต่ของอันเนี้ยยังไงก็ขายแน่ นูนเยสอะให้เราเข้าใจแบบนี้เลย นูนเยสคือการปักป้ายขายดีอาร์ตไม่ได้ปักป้าย แต่ถ้าข้อเสนอดีเข้ามาก็พิจารณา ให้เข้าใจแบบนี้ครับ ส่วน งาน Prime Time on Stage หรือว่างาน เขาเรียกว่า Meeting บวก อำลารายการของโค้ชแอคด้วยเนี่ยเป็น meeting หลักๆแหละนะ31 พฤษภาคมนี้ 300 ที่นั่ง บัตร 100 บาทในการเข้างานที่โรงแรมเมโทรพอยต์กรุงเทพซอยลาดพร้าว 130 นะครับ ก็ ต้องบอกว่าตอนนี้บัตรนะผู้จองเข้ามาทะลุ 100 ไปแล้วนะครับ ก็รีบจองกันเข้ามานะครับนะรับเต็ม 300 ที่นั่ง แต่ว่าจริงๆก็จะมีที่นั่งที่กักไว้ให้กับ เพื่อนๆทีมงานของขอบสนามของอะไรด้วย ซึ่งอาจจะ บัตรที่ขายให้จริงๆอาจจะมีแค่ 200 กว่าที่นั่ง ดังนั้นรีบนะครับก่อนที่จะเต็มตอนนี้ก็เหมือนกับผ่านไปเกิน 1 ใน 3 แล้วถ้าให้พูดแบบนี้ มีผมมีโค้ชแอคมี petrboat แน่นอนครับมีขวัญ ลามาเซียและมี กันโตน่าได้เจอในงานแน่นอนมาพูดคุยมาถ่ายรูปมาร่วมกิจกรรมต่างๆนานากันได้นะมีเบลขอบสนามมีเกมเองแล้วก็มียักษ์ลายแดงมีพี่ตังกุยนะครับที่ จะมาเป็น guest ในงานด้วยเจอกันครับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วก็เจอกันในงานนะครับฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสแกน QR Code อีกทีนึงตามนี้เลย นะสแกน QR Code ไป สมัครไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ ส่วนข่าวประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับสำหรับ ทางด้านผู้ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้านะครับบริษัทแพนบีเข้ามาร่วม นะรับสิทธิประโยชน์ร่วม กับการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกครอบคลุม 3 ฤดูกาลด้วยนะครับ ก็ได้รับสิทธิประโยชน์การตลาดทั้งหมดนะนี่ก็คือ ในเรื่องของการถ่ายทอดสดทั้งพรีเมียร์ลีกทั้ง FA คัพเนี่ยที่เรารู้กันว่าบริษัทแจ๊สซื้อลิขสิทธิ์ไปนะตั้งแต่ซีซั่น 2025-26 จนถึง 2029-30 นะแล้วก็จับมือกับทาง AIS ด้วยใช่ไหมแล้วก็ มีทาง Monomax ที่จะเป็นช่องทางในการถ่ายทอดสดนะแล้วก็ Plan B ที่เพิ่งมาร่วมล่าสุดนี่ก็จับมือกัน 4 ส่วนนะครับก็จะดูแลการตลาดต่างๆนานาสอดคล้องกิจกรรมให้มันเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของผู้ชมคอนเทนต์กีฬาพรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วก็เติมกลยุทธ์ต่างๆนานานะครับทั้ง มีเดียทั้งทางออนไลน์ต่างๆนานานะฮะโอ้โหหลายอย่าง on air ออนไลน์ อะไรเนี่ย out home on ground นะ 4OS Media ก็เนี่ยจะเป็น4แผนของพวกเขานะครับก็ ติดตามดูครับแล้วก็อย่างที่เราทราบข่าวๆมันกันมาคร่าวๆแล้วนะว่าลิขสิทธิ์ปีหน้าเนี่ย จ่ายเดือนละ300กว่าบาทซึ่งเป็นราคาที่ผมว่าคนไทยน่าจะเข้าถึงได้ ไม่ยากเกินไปในแบบถูกลิขสิทธิ์นะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่นำมาบอกเพื่อนๆวันนี้ก็หมดเวลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับตอนนี้ 341,000 กว่า Subscribe แล้ว อีก 59,000 อีกประมาณ 59,000 ก็จะครบ Subscribe 400,000 จะครบตอนไหนเนี่ยแต่ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยสามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับกด Donate Super Chat ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ